ไอ้ถังใหญ่ๆอ่ะที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะ จะมีถังหนึ่งอ่ะในตรงตรงตรงไอ้เนี่ยโรงสีแกอ่ะ พื้นที่โล่งๆอ่ะ
แต่ถ้าไม่มีถ้าถ้าไม่มีที่ไปจริงอะมาอยู่กับพี่ได้พี่ดูแลให้อยู่นครนายกอะ
อุ้ยพี่
พี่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 สร้างพี่สร้างบ้านบ้าพี่สร้างบ้านให้ผม
ถ้ามันลำบากจริงๆอะบอกกูอะ
เนี่ยเอาลงเขาบอกเขาบอกเอาไปสร้างบ้านตรงตรงตรงไอแฮปเขาอ่ะ
ได้บอยอะพี่เป็นไงบ้างอะ
ไอ้บอยจริงจังแล้วลุงไอ้บอยผมคุยกับมันจริงจังผมพูดกับมันสามรอบอะว่าแบบ
แล้วตอนนี้มันทำงานอยู่ปะมันทำงานอยู่กับพี่ปะหรือว่ายังไงยัง
ว่าแบบ มันมันไม่ได้ทำลุงมันรอสาขาใหม่เปิดวันที่สองเนี่ย
อ๋อก็คือสายสี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้อยู่ใกล้ๆหมดเลย
ใช่ใช่ผมก็บอกมันว่าแบบผมก็ย้ำมันอีกรอบหนึ่งอะนะว่าแบบไอ้เหี้ยกู โอ ซี กูแบบจริงจังนะไอ้บอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็บอกว่า
พี่ไม่เบื่อในเกมอยู่แล้ว
ใช่ใช่มันก็บอกว่าแบบมันทำได้ ผมก็บอกโอเคโอเค ถ้าได้ก็ได้ก็จบ
มันจะทำงานส่วนประกอบตรงไหนพี่คอมเหรอประกอบคอมเหรอหรือว่า
ผมก็รับ ใช่ครับประกอบคอมครับ
อ๋อประกอบคอม
ประกอบคอมมันก็รู้เรื่องอยู่ครับ ผมเช็คความรู้กับมันแล้ว
อืม
ก็ดูแลน้องมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่ามันก็จะได้มีแบบมั่นคงสักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องมันก็
ใช่ใช่
ปัญหามันเยอะอะผมฟังแล้วผมก็แบบสงสารน้องด้วยครับลุง
อืม ใช่ใช่
ห้าเดือนแล้วครับ
ใช่ครับก็เลยแบบดูแลกันไปครับ ส่วนไอ้จุกไอ้อะไรก็มีอะไรก็บอกพี่เปาแล้วกัน
เดี๋ยวผมไปสร้างบ้านนะพี่ไก่เซิร์ฟ
เออมึงมาสร้างดิ
ไอ้เซิร์ฟอยากได้เสียงเปล่า
ผมก็อยากไปอยู่แถวนั้นนะพี่ แต่ว่ามันร้อนอ่ะ
เอาเปิดแอร์ดิลุง ยากที่อะไรวะ
ไม่
อารมณ์เหมือนแบบเฮียอะไร
คือพี่ตูนอ่ะสอนผมพี่ว่าถ้าจะซื้อบ้านอ่ะ
ทำไม
เราเป็นคนมีลูกแล้วไงพี่ คือเราอ่ะ ผมไม่ได้แบบ แบบมีแบบพี่ไงหมายถึงแบบว่ามีคนอยู่อ่ะ พี่นึกภาพปะ
เออนึกออกนึกออก
เรามีลูกอย่างเงี้ยแล้วแบบ พูดตรงๆพี่โจรมันเยอะ เรา
เออ
คือเราจะไปไหนอะพี่เราก็ต้องห่วงบ้านไง สมมติเราจะไปเที่ยวเนี่ยเราไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งห่วงบ้านแล้ว
อืม
มาดูนั่งกล้องวงจรปิดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านอ่ะพี่เราเราไม่ต้องมาสนใจตรงนี้ไงครับ
อ่า อ๋อ
เอ้ยจริงอันนี้จริงเลยพี่
ไม่แต่บ้านแต่บ้านพี่ก็มีคนอยู่ตลอดนะ
อ่าใช่บ้านพี่มีคนอยู่ตลอดแต่แต่ผมไงถ้าผมมาไปสร้างบ้านเองอะผมไม่ได้มีคนอยู่ตลอดแบบนั้นไงพี่
ใช่ มีคนอยู่ตลอด ก็สร้างก็สร้างแถวบ้านพี่ดิดิพี่พยายามไปตรวจ
<laughs>
อืมให้พี่ยามยามเดินทุกสองชั่วโมงอ่ะนั่นแหละ แต่บ้านพี่ไม่มีนะบ้านพี่ไม่มีขโมยนะ
อ๋อเหรอ
ไม่มีไม่มีอะไรเลย เพราะว่าไม่มีรั้วด้วย
ไม่รู้พี่เดี๋ยวนี้ไม่แบบไม่รู้ใจคนนะดิใจคน
พี่เอาไอ้จุกไปอ่ะ มีแน่นอน
แม่ไปเช็คการ์ดจอพี่ยัง ตอนผมไปอ่ะ
มันจะพูดดิไอ้ตัวไอสัตว์เดี๋ยวหาย พี่ยังกลัวอยู่เลยเนี่ย แต่มาได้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 
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวไปเที่ยวแบบไปทั้งหมดเลยพี่
ได้ครับได้ครับ
ขับ เอ ที วี นะพี่พาผมขับ เอ ที วี ด้วยนะ
ได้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  บอกด้วยนะจะได้
ที่ที่นู่นมีแหล่งอะไรเที่ยวบ้างอะพี่
โอ้มันก็ไม่มีอะไรหรอกลุงนครนายกอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันมันก็แบบ
ขึ้นไปบนเขาใหญ่ไม่ได้เหรอไอ้ทางนั้นอะ
เขื่อน โอ้เขาใหญ่เหรอมันขึ้นได้ครับลุงแต่มันขับลำบากนะมันเป็นทางอ้อมอ่ะไอ้ยเป็นทางเป็นทางมันเป็นทางแบบคดเคี้ยวแล้วเป็นแบบเลนเดียวด้วยอะ
อ๋อ เขาบอกมีน้ำตกเยอะ
น้ำตกอะมันเยอะ
ที่นู่นอะ
ใช่ เดี๋ยวผมไปเลยกูแม็กเจเค นั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวผมเปิด G ดูก่อนไอ้มันมันมันขึ้น I have ซี พี ยู มันขึ้นในแมปยังพี่สายสี่
อ่าน่าจะยังไม่ค่อยขึ้นอ่ะลุงลุงพิมพ์ The Force ก็ได้
The Force ใช่ไหม The Force
เออ The Force T H
The Force มันพิมพ์ไงวะทุกคน
อยู่ตรง
ไอจุกเดอะโฟร์ต้องตีน้อยเลย
เออมันมีติตรงนั้นมีตีน้อยด้วย
ตีน้อยใช่ไหม
ที่ที่เราสั่ง
ไหนวะ ขอ search หน่อย พิมพ์ไงวะ The The Force สายสี่ อ๋อ ไอ้เหี้ย อย่างใกล้ไอสัตว์ <laughs> อย่างใกล้สัตว์ โอ้อย่างใกล้บ้านผมอะพี่ ไอ้เหี้ยใกล้จัดอะแทบจะติดกันเลยอะ
ไกลปะไกลปะไกล
แทบจะติดบ้านผมเลยพี่
เอออยู่อยู่แถวนั้นแหละ
โอ้อย่างใกล้เลย
สองโลได้ปะสองโลได้ปะ
ประมาณพี่ประมาณ แค่ตัดจากสายห้าไปอะเดินไปยังได้เลยอะ
ลุงเดิน พอๆกับโรงพยาบาลกับกลาดกลางป่ะลุง
อ่า ใกล้กว่าพี่
ใช่เหรอ
ใช่ แม่เดี๋ยวมีคนมาดักจุดผมพี่
เออเดี๋ยวลุงมาลุงมาเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ลุงเลยเมื่อไหร่จะให้มาสัมภาษณ์ดิ
ใกล้ใกล้ ใกล้ เดี๋ยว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 รอก่อนพี่รอแป๊บนึง
เมื่อไหร่
สัมภาษณ์
เดี๋ยวเอาพวกไอ้แจ็คไปด้วยพี่ใส่หน้ากากไปยืนนั่งข้างๆ
โอ้โหแจ็คมันไม่ค่อยกล้าออกผมก็เกรงใจ
สิบเจ็ดเดือนแล้วเวล
เดี๋ยวนี้เริ่มชินกับการใส่หน้ากากแล้วพี่เอาตรงๆ ผมแบบผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตได้เลยพี่วันนั้นถามไอ้เฮียเซิร์กเลย
ใส่เลย
ไอ้เซิร์ก
ได้ลุง
มึงบอกดิว่าเหงื่อกูชุ่มขนาดไหนอะ
โห แก้วมาลองกินได้อ่ะพี่เปา
ไอ้นะ
แอร์นั่นน่ะแอร์นะโคตรแอร์อะแอร์เขาให้นั่งห้องแบบ วี ไอ พี จัดๆอ่ะติดพิเศษสุดๆอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
สี่แล้วเวล
ที่ไปรับอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมอันนี้คือที่พูดใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ที่ไปรับนั่นอะ
เออที่รับรางวัลอ่ะ
รับรางวัลอะพี่
เปิดห้องให้นั่งคนเดียวด้วยอ่ะสุดยอด วี ไอ พี อ่ะ
อ๋อไอ้ระวันโซเชียลนะ
ใช่ โอ้
เหงื่อแกนี่โอ้โห
พี่พี่ลองคิดดูดิว่าผมเดินใส่หน้ากากเข้าห้างอะพี่ พี่ลองคิด
คนมองไหมลุง
โห
เกือบโดนยามรวบอะ
จะเหลือ จะเหลือเหรอพี่ผมใส่หน้ากากเข้าห้างอ่ะผมใส่ตั้งแต่อยู่ในโรงรถอ่ะพี่พี่ลองคิดสภาพดิโคตรน่าอายอ่ะไอ้เหี้ย
เขานึกว่าจะไปตบทองอ่ะพี่เปา
เออไม่ผมเดินผมเดินใส่หน้ากากเข้าห้องน้ำก่อนนะพี่เดินเข้าห้างปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้าห้องน้ำเลยอ่ะ
คนมองว่าลุง
โอ้โหเดินตั้งแต่อยู่ในโรงรถมองกันกระหึ่มอ่ะแล้วมีป้าแบบ ลุงอ่ะมองอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้แล้วแล้วเหงื่อผมอะพี่ไหลเลยอะติ๊ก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 อะต้องให้แบบแฟนเช็ดให้ตลอดอะตั้งแต่เดินอะพี่แล้วทีเนี้ยไปถ่ายรูปใช่ไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรละ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วไอ้เหี้ยแฟลชแม่งโคตรเยอะอะผมแบบตะลึงอะแม่งซ้ายขวาหน้าหลังมีแต่แฟลชอะ
ตาผ้าเลยดิ
โหเหลือเหรอพี่ แบบอันนั้นคือช่วงชีวิตที่แบบเลวร้ายที่สุดของผมในชีวิตเลยนะ
โอ้โหเลวร้ายอะไรลุงแฟดขนาดนั้น
ไม่ใช่หมายหมายถึงแบบว่าความเหนื่อยอะพี่แบบแบบความอายอะมันอายแล้วมันแบบมันร้อนอะพี่มันร้อนแบบ
อ๋อมันเหนื่อยใช่ป่ะ มันอายอายไหมลุงอายไหม
อายดิอายมากเลยอะ
ไม่แต่คนลุมถ่ายรูปเยอะไงอายอะไรอ่ะก็หายเหนื่อยแล้วเปล่า
อายอะแล้วแบบมีคนแบบมาขอถ่ายรูปอย่างเงี้ยแบบมือสั่นเลยพี่ ผมไม่เคยเจอไง
โคตรฮอตอ่ะโคตรฮอตอ่ะโคตรฮอตอ่ะ ฮอตจริง
คนมาขอถ่ายรูปเยอะใช่ไหมล่ะมือสั่นตกใจใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่ผมตกใจเลยไม่รู้ต้องทำตัวยังไงไง
อ่านึกออกนึกออกนึกออก
มันไม่เหมือนแบบ คนที่แบบรู้จักแบบมาถ่ายรูปตอนที่แบบเราไม่ได้ใส่หน้ากากอะพี่อันนั้นมันมันชิลไง
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ คนขอถ่ายรูปเยอะปะล่ะ
ก็เยอะพี่
ลุงไปล่าสุดสองสองปีที่แล้วใช่ปะ
ใช่สองปีพี่
เฮียถ้าลุงมาตอนนี้กูว่าแห่กันมาเต็มบ้านอ่ะ
คือร้อนแบบร้อนเลยอะ กำลังหาหน้ากากที่มันติดแอร์ได้อยู่เฮ้ยแต่ตอนนี้ผมใส่แมสก็ใส่แว่นก็พอแล้วเอาจริงๆอะ เหมือนเวลาใส่ไปหาพี่อะ
อ่าอ่าได้ได้ใส่แว่นใส่
แบบนั้นก็ได้เนาะผมว่านะเอาจริงๆอะ
มันไม่ได้หรอกมันก็เดาได้เดาหน้าได้
เอาเหรอเอาพี่เคยเห็นผมแล้วไงพี่เลยเดาได้ไงถ้าคนไม่เคยเห็นมันก็เดาไม่ได้ไง
ใช่ โอเคได้แต่ว่าหลอกรออยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ไอ้พวกอีซิกมันไม่มาเหรอเนี่ย
อ้าวแล้วอย่างนี้ แล้วอย่างนี้เวลาไปเดินห้างไปอะไรถอดถอดหมดอะไรเงี้ยใส่แมสอะไรเงี้ยมีคนจำได้ปะเนี่ย
มีพี่
ที่บอกจำรอยสักได้ใช่ปะ
ใช่ครับเขาก็เดินมาทักไงพี่
อ๋อ
แต่อันนั้นก็เรามันเราไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วไงพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่คนเจอปกติ
ก็ถ่ายรูปได้ปะถ่ายได้
ไม่ได้ไม่ได้พี่แต่ถ่ายรถถ่ายอะไรได้หมดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อแต่ไม่แต่ห้ามถ่ายหน้าโอเค
ใช่ คนเจอเมียผมนี่ก็ขอถ่ายอะพี่ถ่ายแบบว่าใช้กล้องสดด้วยเมียผมด่าไปรอบหนึ่งคนโพสต์อะ ไอ้เหี้ยแม่ง หน้าไม่ได้แต่งเลยถ่ายแล้วเอาไปลงอะไรประมาณเนี้ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ มันต้องใช้ฟิลเตอร์หน่อยนึงอ่ะผู้หญิงอ่ะเข้าใจเขาว่า
เออแต่งแต่งให้หน่อยคือเขาแบบไปโรงพยาบาลไงพี่พาลูกไปโรงพยาบาลแล้วเขาไม่ได้แต่งหน้าอะไรไปเลยไงแบบไปแบบชิวๆอ่ะเออแล้วก็แบบ
เออ พวกก็ถ่ายปุ๊บอัพปั๊บเลยรู้เรื่องอะดิ
เออถ่ายปุ๊บแล้วอัพปั๊บเลยอ่ะ
เรียบร้อยดิ
ต้องไปคนเราบัดดอยจังวะ ไอ้ไทยมานับคนดี
ฟิลเตอร์ไม่เท่าไหร่ด้วยดิพี่เปาถ่ายแล้วตัวหดเหลือคืบหนึ่งด้วยดิ
ไอจีรานะลุงเน็ตมันพังมันบอกอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
ตัวหดเหลือ
ไอจง ครับ บอกฝากบอกอันไหนโชคมาครับ
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยไทยเฮ้ยไทยเฮ้ยไทยเฮีย
เป็นที่อะไรตัดขา
เป็นที่อะไรสัตว์
กูยังไม่กล้าทำเลย
เป็นที่อะไรสัตว์เป็นที่อะไร ไอ้เหี้ย
ข้าน้อยผิดไปแล้วขอโทษด้วยครับ
ตัดขากู
ตายแล้วไปละมึงอ่ะ
แล้วเมื่อกี้สิบแปดอ่ะ
โอ้โหยี่สิบแปดเราวันนี้โดนทอนมาเนี่ยโอ้
ก็จัด
น้อยอ่ะ
เอาแก
ถ้านับตอนนี้ตอนนี้สองสี่หกสิบ
ไอ้เนิร์ดไอ้เนิร์ดไม่เป็นไรแล้วลุงไอ้เนิร์ดอ่ะมันเป็นโควิด
สิบแปดยี่สิบ
เออเออ
ยี่สิบยี่สิบกว่ายี่สิบกว่ายี่สิบประมาณยี่สิบ
คิดถึงไอ้ตีว่า ไอ้ตีเป็นไงบ้างวะตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ถึงยังวะเนี่ยน่าจะถึงบ้านนู้นแล้วเนาะ
ถึงแล้วมันโพสรูปมันโพสรูปกับเอ็กอยู่อ่ะ
น่าน่าจะอยู่กับเอ็กเพราะเอ็กไม่เข้าเลยครับ
เนี่ยลุงลุงไปเปิดดูไอ้เพจอาติดิลงรูปไปเล่าเอ็กซาเวดอ่ะ หน้าอย่างเมาอ่ะ ดูดิตาแม่งว่าแล้วโทรไปไม่รับ เอ็ก
โอ้โห
เลี้ยงอย่างดีอ่ะ
ทำอะไร ครับโอ้โหเอ็กไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พวกกูจะโดนสตีนอยู่แล้ว เย็ดกินร้านไหนอะ กินร้านไหน อ่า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  แล้วแล้วกลับกรุงเทพกลับกรุงเทพวันไหน แวะหากูไหมเนี่ยแวะหาพวกกูไหมเนี่ย ถ้า ไม่ถ้ามึงแวะมาหากูกูไปส่งสนามบินได้ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวว่ากันน้อง พักผ่อนพักผ่อนโอเคโอเคโอเค อ่า <laughs> ไอ้เหี้ยยิ้มตาหวานเลยเหี้ยตีอ่ะ ไอ้เหี้ยจูกไอ้ตีมันมียิ้มตาหวานเลย
นะครับเขาส่งรูปมาเหรอครับ
ไอ้กูคอวิดีโอคอลไปหามันไอ้เหี้ยยิ้มตาหวานเลยไอ้สัตว์
น่าจะเมาแล้วมั้งน่ะ
ตาหวานจริงพี่
อยู่นี่ใช่ปะอยู่กับเอ็กอะอยู่นครสวรรค์อะ
อยู่กับเอ็กอยู่กับเอ็ก
ใช่ใช่ดีแล้ว
ไปเราต้องไปทำสงครามกันแล้วแหละทุกคนไอ้เหี้ยไอ้แจ็คไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยแจ็ค
ว่าไงว่าไงครับลุง
ไอ้เหี้ยตีมันตาหวานเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงลองคอไปหามันดิมันตาหวานเลยไอ้เหี้ยมันทิ้งเรา มันทิ้งเราไอ้ตาหวานก็เดี๋ยวไปหาพี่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 มิตรสักแป๊บเดียวไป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 สงครามกันดีกว่าไอ้เหี้ยซิกซิกมันไม่มาหาเราเลยเหรอวะไอ้สัตว์
เราต้องไปบุกปะลุง
ไปไปไปพี่เปานำพับเลยเดี๋ยวผมไปทำธุระแป๊บไปนำทัพไปเลยเซิร์กนำทัพเซิร์กนำทัพ
เจ๊ไหมเจ๊
ไอ้เขียวกูไม่มีนะ
กี่เดือนแล้วครับ
เหี้ยปวดท้องว่ะคุณเคยปวดท้องไหมคุณเคยปวดท้องแบบสุดๆแล้วแบบไม่ออกไหมไอ้เหี้ยแม่งทรมานที่มาก
เชี่ยดีไหมครับ
โอ้โหได้ยิน
ใช่เบอร์
ไมโครโฟนวันชู
พี่เจอก็ไงอ่ะ
พี่เจอเอาไง
เก้าแล้วครับ
โอเค วี เอส เอ บอกเขาจะตีกันอยู่แล้วเขาจะรอกันอยู่แล้วครับเขารอ เอ เอเขารอให้ แอล เค พร้อมก่อน
เดือนแล้ว
คือมันรู้กันอยู่แล้วว่าจะวันไหนแค่นั้นเองแต่ถ้า แอล เค ชนะไปได้นี่ผมนับถือ แอล เค เลยนะถ้าเอ้ยถ้า แอล เค ชนะไปได้นับถือ แอล เค แล้วที่แบบเป็นแก๊งที่สุดแก๊งหนึ่งอะถามว่า Diamond Head จะตีกับ แอล เค ผมว่าตอนต่อให้เป็น Diamond Head ยุคเก่าและ แอล เค ยุคนี้ผมว่ายังไงก็โดน แอล เค ตก ฮัลโหล อยู่วะ ไม่จากสักดูสกอร์ซาเวดกับ แอล เค แล้วอ่ะ แอล เค มันแสดงให้เห็นแล้วว่าแบบว่าไอ้ชักมันแสดงให้เห็นว่า ตอนมันอยู่กับผมอ่ะไอ้เหี้ยมันแม่งเปลี่ยนไปเลยอ่ะสไตล์การอุ้มอ่ะ มีใครมีเบอร์ เอ แซ บ้างไหมครับ
ไม่เขาบอกเลย
มีใครมีเบอร์ เอ แซ บ้าง เฮ้ยมีใครมีเบอร์พี่มิตร เอ แซ บ้างโทรหากูหน่อยดิ
ครับได้ครับ บอกว่าไงลุง
จะไปจะไปคุยจะไปคุย ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบปี้ปะไอ้ชักอุ้มกูหน่อยดิชัก
อุ้ย
ชักอุ้มกูหน่อยดิ
ใจหมด
สวัสดีครับ
ยินดีเลยครับ
ใครใครมาปกป้องกูด้วยกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยแขกมา
อืม
ได้ เดี๋ยวผมจัดการให้
เมื่อกี้
ถือว่าพี่
เมื่อกี้นะพี่ลุงวิ่งมานะพี่ลุงวิ่งมานะอุ้มกูหน่อยดิเหมือนแบบ ตกใจอ่ะ
ไวเบเมียมมันเอาไว้ทำอะไรวะ
อันไหน
ไอ้เหี้ยอันใหม่เว้ยตีชิ้นส่วนแร่เหี้ยเนี่ย
อ่ะแล้วจากนั้นยังไงต่อ
เดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมหาก่อน
อ๋อ
กุญแจตู้อยู่ไหน
ไวเบเบียม
ไหนวะกุญแจตู้ไอ้บ๊อบ
มันอยู่ตรงอุปกรณ์ทำตู้
เออเจอละเงินสกปรก
เอาเอาเงินแดงมาสองพันเพชรแดงห้าสิบเก้า
โอ้โหเพชรแดงหาไหนวะเนี่ยโหลครับ
เพื่อนเลย
มีใครขายเพชรแดงไหม
เหยียบออกเลยครับไลเกอร์เหยียบออกเลยครับเหยียบออกเลยครับ
ห้าสิบเก้าเมตรครับ
ห่างครับห่างหน่อยครับห่างหน่อยครับ
ขอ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 รับเพชรแดงครับห้าสิบเก้าเมตรไลเกอร์ครับมีเพชรแดงขายไหมครับ
ห่างครับห่างครับห่างครับ
หาให้หน่อยได้ไหม
ห่างเลยครับ
เอาไว้ก่อนสามสิบได้เปล่า
ห่างห่างครับห่างครับ
สามสิบเหรอได้ได้
ห่างเลยครับห่างเลยครับอย่านะไลเกอร์ห่างครับห่างครับ
เมตรละพันนะ
เลย ห่างเลย
ผู้หญิงด้วยผู้หญิงด้วยเฮียผู้หญิงมาผู้หญิงมาบ๊อบผู้หญิงมา
เฮ้ยออกเลยครับออกเลยเฮ้ยใครควักอะไรออกห่างนะ
เลขสี่เจ็ดหกครับ
ออกห่างนะ
กินมันเลย
เอานะเอานะผู้หญิงอย่าเดินเข้ามาใกล้ครับไปเลยไป
หกเจ็ดสองครับ
พี่ยาชุบป่ะ
ห่างนะ
บ๊อบ
อะไรครับ
นั่นแหละ
เข้าป่ะเข้าป่ะ
เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
ฮัลโหลครับซื้อเพชรแดงยี่สิบเก้าเมตรไลเกอร์มีป่ะเพชรแดง
ห่างเลยนะ
มีครับมีครับมีมีครับมีมีมี
เอาเอามายี่สิบเก้าเมตรเอามา
คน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 ไหนครับคนไหน
นี่หัวขาว
บ๊อบเพื่อนมึงมาไอ้บ๊อบ
เอาเอาเอามาแค่
อะไรอะไรใคร
ยี่สิบแปด
เพื่อนมึงมา
หนึ่ง
ไหน
เฮ้ยเอาเอายี่สิบแปดเมตรครับ
นี่ครับ
เอ็กห่างครับเอ็กเอ็กห่างเลยครับเอ็ก
กระเป๋าห้าสองสามครับ
เอามาให้ผมก่อนสี่เจ็ดหก
กระเป๋าห้าสองสามครับ
เอามาให้ผมก่อนสี่เจ็ดหกกินมาเลย ยี่สิบแปดเมตรนะ
เอาแปดเมตรเหรอ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
กระเป๋า
ไอ้เหี้ยหมัดเดียวตายเลยสัตว์ไอ้จุจุไปบ๊อบดีบ๊อบตายไอ้หาย
เอ้ยมึงกิฟให้กูก่อนสิเดี๋ยวกูโอนให้
เดี๋ยวผมขอก่อนได้ไหม
กูไม่บิดอ่ะมึงหามึงมองกูโบ
เขาไม่บิดมึงหรอกเขาไม่บิดมึงหรอกไอ้สัตว์
เจอหน้าบ้านนะ
อะไรเขาเนี่ย
ปออามีมีโกนีกี้
ตายไอ้บ๊อบตาย
เลขอะไรเลขอะไร
ห้าสองสามห้าสองสามห้าสองสาม
ครับเปล่าครับเปล่า
เข้าแล้วเข้าแล้วขอบคุณครับ
พี่ชอบเดี๋ยวผม
สามหนึ่งหนึ่งน้องชายสามหนึ่งหนึ่ง
พี่เอ็กซ์ทักทายดีจัด
ชื่อหมัดเดียวตายเลยคนแรง
อันนี้คือตีได้เลยใช่ไหม
ห่างนะครับตีได้เลยครับ
เลยพี่
ห่างนะครับห่างนะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ติด
เฮ้ย
ผู้หญิงออกครับผู้หญิงออกครับออกเลยครับออกเลยครับไปไปไปไกลๆครับไปเลยครับ อย่ายุ่งนะอย่ายุ่งนะห่างนะครับ ใครเข้าใกล้ผมแทงนะ
Thank you
พี่เอ็กดูอะไรอ่ะ
พี่เอ็กไอวายบิมบัมอันนั้นน่ะเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เออไอไวเบเมียมอะไรอ่ะตีเนี่ยเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะไอไอไอตีชิ้นส่วนแร่ไวเบมเบียมอ่ะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะน้องจะต่อพี่เปล่าวะ
ติดแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอพี่เฮ้ยเฮ้ยขอโทษ
เห็นปะเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เฮ้ยออกครับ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 ผู้หญิงคนไหนเข้ามาผมแทงตายเอาดิออกดิออกเลยนะ หลายพูดหลายเที่ยวนะหลายเที่ยวละหลายเที่ยวละเชี่ยเกือบละเกือบละเกือบละ
โอเคเพื่อนกูมีกุญแจตู้มีบัตรดำ
ตีอันนี้ต่อเลยครับตีอันนี้เหรียญแก๊งครับเหรียญแก๊ง
โอเค
เหรียญแก๊งเป็นหน้าตาเป็นยังไงวะไม่เคยเห็นวะ
เนี่ยบอสเข้าแก๊งอ่ะหนึ่งพันแล้วก็ใช้เหล็กสามร้อยเพชรแดงร้อยหนึ่งโอ้โหใช้โคตรเยอะ
เราไม่มันไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เงินล้านหนึ่งแล้วเหรอ
อุ้ยพี่เอกจำดีมากครับพี่ต่อยเยอะๆเลยครับต่อยเซฮายเยอะๆเลยครับพี่
ไม่มันไม่ได้ใช้เงินอย่างเดียวเหรอล้าน
ไม่ใช่ครับมีเหล็กหนึ่งชุดแล้วก็เพชรแดงอีกร้อยเม็ดครับ
กูมีเหล็กเออกูมีเหล็กอยู่
ออกเลยนะครับอย่าเข้าใกล้นะครับ
มันจะรบกวนมึงมากเกินไปหรือเปล่าวะเพื่อน
เพชรแดงหนึ่งร้อยใช่ไหมมีมีมีอยู่เหล็กอะ
กูกูเกรงใจมึงว่ะ
พี่เอกชูผมเถอะพี่โอ้โหพี่มันมีเกาะด้วย
เกรงใจมึงอ่ะมันมันเยอะไปเปล่าวะเพื่อน
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะแค่บัตรแกงเอง
ทำไมเลือดกูจะหมดวะเนี่ยเพื่อนเอ้ยมึงมีที่พันยาไหมขอหน่อยดิสามหนึ่ง
หาน้องลงไปนอนแม่เชี่ย
ดูพี่เอ็กซ์ดีไม่ชุบกูดูดิโอ้โห
เออคุณหมอออกอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อเอาศพไปเลยครับเอาไปชุบข้างนอกนะ
อย่าพูดนะอย่าพูดนะอย่าพูดนะ
เอาไปเงียบนะเงียบนะใครพูดตีนะ
คุ้มกันมึงเฟี้ยวมาก
มาละ
อย่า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 
อย่าพูดนะ
ออกไปออกไปนะออกไปนะออกไปนะตีนะตีนะ
ไปเลยไปเลย thank you ชัก
ลุงไอ้มิดมารออยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ครับ
โอเคโอเค ปวดท้องไอ้เหี้ย เชี่ยเกาะไม่มี ยาก่อน
กูฟังตอนแรกกูรั่วเลยอ่ะ
เฮ้ยใครมียาเขียวบ้างขอยาเขียวหน่อยดิ สิบเก้าอัน
ครับ
เลข
อ๋อ
สามเอ็ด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 
ได้ครับ
เรียบร้อยครับ
เอากี่อันนะครับ
สามเอ่อสิบเก้าเอ้ยสิบสิบอันสิบอันแจ็ค
ได้ครับ
thank you
ได้เสมอครับ
กลัวครับกลัว
ครับ
กลัวยาเขียว
ถูกครับถูกครับ ถูกครับ
ไอ้แป๊ะ
ไม่หรอพี่มีถุงเดียว
ลูกพี่มึงอยู่ข้างในเลเบลอ่ะ
ผมเจอแล้วครับลุง
อ่าทักทายหรือทักทาย แสบตูดไหมเดี๋ยวใจเย็น
ไอ้มึงไปไหนอ่ะ
ไอ้โชคยังไม่เลยไอ้โชคยังจอดรถอยู่นี่เลย
เชี่ยอะไรอ่ะ
ของอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวครับลุง
ทำอะไรกันเนี่ย
หลังลุงหลัง
มีคนรับหลังอะไรลงประเด็น
ว่าหรออันไหนหลังไหนอ่ะ
นี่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 
หลังนู่นแลมโบลุงแลมโบนู่นนู่นนู่นลำคันนู้น
อยู่
นี่คันนี้คันนี้คันนี้
อ๋อ
อันนี้ครับลุงเนี่ยอันนี้ครับ
พี่มีตกเชี่ยแลมโบสวยสวยจังอ่ะเอ้ยเราตกลงเราเจอกันวันไหนเนี่ย
ยี่แปดไง
อ๋อยี่แปดใช่ไหม
ใช่
โอเคพี่
ใช่
กี่โมงกี่โมง
มึงอ่ะกูถามมึง มึงก็โกนะกูก็ไม่น่าถามอ่ะกูถามแบบนี้อ่ะเราคุยแบบว่าแซมแลมนะ
อ่า
มึงจะให้กูถือไปก่อนหรือมึงจะถือไปเอง
ถืออะไร
กันพร้อมก่อน
ใบเทา
เดี๋ยวไปเลย
ผมไม่มี
ๆอ่ะงั้นกูถือไปก่อนโอเค
ผมไม่มีผมแค่ไปดูพี่เฉยไปหาพี่เฉย
โอเคก็เผื่อโอ้ยคนอย่างมึงไอ้เหี้ยดูแลควักให้ก่อนอยู่แล้วดูทรงแล้ว
ไม่มี
เอาเผื่อมึงแบบว่าเห็นแล้วแบบเอ้า
<laughs> เอาพูดแต่ไม่มีตังค์อะทำไงอะพี่
อะไรยืมก่อนไง
เดี๋ยวครับลุง
โอ้ยืมผมไม่เอาผมไม่อยากยืมตังค์ใครพี่
ไม่เป็นไร
สองล้านแล้วกันถ้าอย่างนั้นอะ
ไม่ไม่เป็นไรกูให้ยืมได้ถ้ามึงไม่เคยกูก็ทืบมึงแค่นี้เองยากไหนอะ เหี้ยโคตรไม่ยากเลยพี่น้องคุยกันใช่ปะ เออพี่ตูนก็พูดกูแบบนี้เวลาไอ้ยืมนะแบบไม่เคยก็ทืบแค่นั้นเอง
เดี๋ยวแจ็คไปด้วยพี่ไอ้แจ็คไปด้วย
ได้ได้กูนัดเขาไปแล้วยี่สิบแปดแต่เขาบอกว่าไม่ยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าแต่ว่าน่าจะประมาณเที่ยงนะ
งั้นงั้นพี่โอเคพี่พี่บอกผมไปไลฟ์ชัวร์นะ
ได้ครับ
ผมเอาเมียไปด้วยนะ
เออก็เรื่องของมึงบอกกูทำไมเนี่ย
ไม่ก็บอกพี่ไว้ก่อนไงเอ้ย เผื่อเมียแบบเจออะไรสวย
ๆได้เดี๋ยวพี่เอาแฟนพี่ไปด้วยอยู่แล้ว
ได้ได้พี่
ได้มาทำอะไรอ่ะไม่ตีเหรอ
ตีมาดุไหมมาถามพี่เฉยผมลืมไงคิดว่าวันไหนคิดว่าวันที่ยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แข่งกูเนี่ยอย่าใจเย็น
ไม่ ไม่แล้วอันนี้เขามีเรื่องอะไรกันอ่ะ
อ่าเด็กเสาร์อาทิตย์ไปพูดว่านั่นไงคนชื่อแพมแพมที่มันเคยนัดจบอะนัดจบคืออะไรมึงรู้ป่ะล่ะ
นัดจบ
อ่าเคยเป็นแฟนเก่านัดจบอะคืออะไรอ่า
ฮะ
เออนั่นแหละมึงไม่ต้องฮะนั่นแหละแถวนั้นแหละเข้าใจแหละ
อ๋อ โอ ซี เลยเหรอ
เออพูดแบบประมาณนั้นแต่พูดให้คนอื่นได้ยินไงพวกกูเลยไม่โอเค
เชีย
พวกกูอุตส่าห์ไปแก๊งพระไอ้เหี้ยไม่ทำใครเลย
เออพ่อพระสุดแล้วนะเอแซฟอะเอาจริงอะ
เออนี่กูไม่ไหวอะเด็แม่งบอกน้องกูง่ายอะไอ้เหี้ยกูไม่ชอบ
เฮีย
แล้วก็ไปพูดต่อว่าแบบว่าการก็รถคันนั้นติดนี่เหี้ยอะไรไม่รู้แล้วก็บอกว่าเนี่ยให้ผัวมาใช้หนี่อยู่เลยผัวแม่งตังที่ไหนอะผัวคนไหนอะทีนี้
เฮีย เดือดจัด
กูก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันตอนนี้ก็ให้น้องมันเคลียร์เอาเอง
กระทืบที่ตายฟรีเลยนะพี่เสาร์อาทิตย์อะ
ไม่ก็คงถ้าตีก็คงตีแบบว่าปากดีตีปากแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่เอาอะไรหรอก จะไปเอาอะไรเขาอะ
เออ
อืม เผื่อกูอาจจะโดนกระทืบก็ได้นะ
ไอ้แจ็ค แจ็ค พี่มิตรบอกว่าวันที่ยี่สิบแปดนะน้อง
แบบยี่สิบเก้าเดี๋ยวพี่บอกพรุ่งนี้
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเดี๋ยวพี่พี่มิตรบอกพรุ่งนี้อ้าวไอสัตว์ มันไม่ได้ยิน
โอ้แม่งไม่เอามึงเลย ชอบถามแจ็คด้วยชอบสีเขียวหรือชอบสีดำฟ้า
ดำฟ้าสวย
เออ
ผมเล็งดำฟ้า
เกินเกินเกินมาให้แล้ว
แล้วห้าห้าเก้าเก้าศูนย์นะพี่
ไปดูจะไปดู อาร์ เอ็ม ไงส่วนมาก
โอ้ อาร์ เอ็ม หมอ
ใช่ใช่
อาร์ เอ็ม ต้องลดโกพี่
ไม่โอ้ไม่เอาเดี๋ยวดูก่อนนะเฮียเอาตามที่มีเงินซื้ออะเฮีย
ไอ้แจ็ค แจ็คได้ปะเอ้ยพี่มิตรบอกว่าประมาณวันที่แปดนะ
เรื่องเรื่องอะไรครับเนี่ยลุง
ไม่เราเจอกันไง
กระทืบนะครับลุง
เอออยู่ไหน
อยู่บ้านซิกซิก
บอกอย่าเรื่องมากเดี๋ยวไปรับไอ้สัตว์
เออเดี๋ยวระดับวันที่แปดกำลังไปกันวันที่แปดพี่มิตรบอก ถ้าไม่มีก็เอาเงินพี่มิตรไปก่อนพี่มิตรจะถือเงินไป ถ้าเขาบอกว่าถ้ามึงไม่คืนก็แค่กระทืบ
โค้งไม่รู้พี่
อะไรนะ
มีคนหลุดโค้งตะกี้
ไอ้เหี้ย
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน